อ่ามาดูวิธีการตั้งโซ่หลังจากที่เราตัดโซ่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราคลายน็อตหางปลาออกมีทั้งสองตัวเราติดไว้ตัวเดียวครับ อีกตัวหนึ่งเราถอดออกก่อนครับ ตัวนี้เราถอดออกก่อนแล้วก็ดึงตัวนี้ไว้ที่ปลายเลยครับ พอดึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากระแทกล้อเข้าไปชิดด้านในให้มากที่สุดครับ ชิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใส่โซ่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ จะอยู่ตำแหน่งนี้ เราค่อยๆดึงนะครับ ดึงให้ตึงนะครับ แล้วก็เช็คดูตึงเกินไป เราก็หย่อนลงนิดนึงครับ พอหย่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ลองหมุนดูครับ หมุนเสร็จเรียบร้อยเราไปตั้งอีกข้างหนึ่งครับ อ่า ตั้งให้พอดีกันให้เท่ากันนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อ่า ตั้งปรับให้เรียบร้อย แล้วเราลองหมุนดูนะครับ ลองเช็คความตึงหย่อน หย่อนพอดีแล้วนะครับ เราก็ตัวนี้ใส่น็อตตัวแกนเข้าไปนะครับ ไม่ต้องเหยียบล้อครับ อัดน็อตให้แน่นเลยครับ อ่า แน่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เช็คดูว่าตัวโซ่หย่อนไหมนะครับ พอดีไหม พอดีเรียบร้อย เราก็เก็บหางปลาตัวในก่อน แล้วก็ตัวนอกครับ ตัวในเรียบร้อย แล้วก็ล็อกตัวนอกครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เช็คอีกที ฝากกดแชร์กดติดตามครับ เรียบร้อยครับ